They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
ก็โอเคครับผมผมก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็เป็น keera เหมือนเดิมนะครับผมตัว main signature ของเราตัวใหม่ตัวเก่าตัวเก่าตัวเดิมนี่แหละครับผมนะก็เพิ่มเติมก็คือมีอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นยังไง <laughs> โอเคโอเคผมก็มาตั้งใจเล่นดีกว่านะครับ ตานี้นะ ผมก็มาตีเลนบนนะ อันนี้เอมิลี่ยืนกับเดียวมาคือผมไม่เจอเอมิลี่มานานแล้วนะมันหลุดมาแต่ไหนวะเนี่ยหลุดคอกใช่ไหมครับผม หลุดคอกนะครับผมตัวหลุดคอกนะครับตัวนี้ โอเค เหมือนทีมจะได้เปรียบนะครับผมเล่นแวนแกล็กนะครับมีแกล็กมีดาวนะครับผมนะ เฮ้ย มาผม มาครับ เราเล่นเป็นรองเท้าแล้วกันนะ จ่อเวทครับผม โอเค วิ่งอ้อมๆมานิดนึงโอ้โหมึงจะมานอนหลับอะไรเนี่ย ตายครับ เบื่อปะ นิ่มเกินนะครับเดินอย่างนี้ไม่เดินเป็นธงเป็นทีมเลยโอ้งง มาครับมา ผมก็ได้ได้แต่เก็บตัวหลุดนั่นแหละ มาครับ ชืบเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ โอเคครับผมได้ object แล้วนะ เดี๋ยววิ่งใส่ครับวันนี้ไงวิ่งใส่ครับ เอ้ย อะไรวะ step อะไรเนี่ย จดจำและอย่านำไปใช้นะครับทุกคน โอเค โอ้โหแกรกเอาแล้วไง โอ้โหไม่ถึงมันฟิกอะ โอเคได้อยู่ครับ ตัวนี้ โอ้สุดระยะ เอาอะไรวะเนี่ยปิง เอพีตกนะครับเมื่อกี้ไปดีกว่าโอ้โหทุกคนที่หายละ โอเคผมก็เน้นฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยอะไรมากนะ คือถ้าเกิดว่าเราเสียเราต้องฟาร์มแก้นะครับง่ายๆนะครับเล่น keera ถ้าเสียต้นฟาร์มแก้นะครับ ไม่ได้เสียหรอกผมตายเฉยนะครับ ก็มาเข้ากลางนะอันนี้ทีมเขาเล่นล่างนะ แล้วก็เล่นๆไปก่อนครับ โอเค มาตีป้อมกลางไปครับเดี๋ยวมันก็มานะครับ มาละ โอ้โหตายไหมเนี่ย โอเคมันโดนผมสตันอยู่นะคือถ้าเกิดมันมันโดนขอบสามเหลี่ยมผมมันจะโดนสตันนะครับ เอาไงเพื่อน มา โอเคครับผมได้อยู่ได้อยู่เท่ากับ สาวบ้านไหนก็มาจากผู้งามแป๊บ โอเคครับผมเราได้เลือดขึ้นนะครับ แล้วเราก็เดินหานะครับเดียอารมณ์ของเรานะ เดียอารมณ์นะครับจังหวะนี้เข้ากลางปึ๊บปึ๊บ ไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่ครับเราต้องคุมเอ่อซื้อพื้นที่ให้เพื่อนเล่นนะอันนี้ผมอยากเล่นวีร่ามากนะครับ รอมันจุบก่อนนะ มันไม่จุบอ่ะ โอเคครับผม เหมือนทีมจะมีประเด็นนะครับแต่ว่ามังกรสำคัญกว่า ที่ผมมันจะเอาดาร์กเหรอได้ป้อมอยู่ครับ โอเคครับมาครับ จังหวะนี้หยาน เป็นหยานครับเป็นหยาน มันจะซักแค่ไหนกันก็แค่หยานนะครับ เฮ้ย โอเคเฮ้ยเอาเฮ้ยสวย แล้วประเด็นคือคนตั้งเยอะแม่งจุ๊บกูไอสัตว์ สวยได้ double kill ครับ สเต็ปลัดลัดเพื่อนนะครับวันนี้คลิปชื่อคลิปของเรานะสเต็ปลัดเพื่อนนะครับให้ได้ยังไงให้โหดนะครับ โอ้โหย้อนก็แม่นเกินครับแฮกแมปครับแบบนี้ โอ้โหผมว่าไม่ใช่แล้วทุกคน โอเคเราก็วิ่งมานะ จืบ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้โหยานมาแล้วครับ วิ่งสิครับ โอเค คือว่าถ้าผมโดนเนี่ยมันกระตุกอะว่ะ ผมมาโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยดีนะครับอันนี้เป็น คือถ้าเกิดว่าใครอาจจะได้ดูคลิปรีวิวโทรศัพท์ใหม่ก่อนนะแต่ว่าอันนี้ ผมต้องเคลียร์คลิปเก่าก่อนนะ มาดิ โอเคหลบได้ เลือดแทบไม่ลดนะครับ มาครับ คือถ้าเกิดว่าวิ่งชนมันจะ มันจะ damage มันจะเพิ่มขึ้นนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเราเหยียบโดนครับ เราจะ boost มันแรงกว่านะครับ เหยียบโดนแล้วก็สองนะ มันจะ boost แรงมากนะ ไหนอะไม่มีครับ โอเคครับผม ชิวๆครับ โอเค มาครับผม เราก็ฟาร์มค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะ ตัวเราต้องเน้นฟาร์มนะครับ ตัวไม่ค่อยมีอะไรครับ <laughs> โอ้โห ทีมทำ ทีมทำทรงผมทำอะไร คือ keera ต้นเกมมันจะฟาร์มช้านะ แต่ว่าเนี่ย ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาหาเงินเลยนะ เรา boost เงินแซงของเต็มแป๊บเดียวนะครับ อะไรเนี่ย หลอนอะไรครับ เรียวมะ มีแต่เทพเจ้าแล้วเล่นครับเรียวมะ ขอรัดหน่อย เป็นไงครับทุกคน step การเล่นยังไงให้เกิดนะครับ ก็การรัดนี่แหละครับคลิปนี้นะ โอเคโอเคผมพูดเล่นพูดเล่น อันนี้มันเป็นการวีรบุรุษนะครับ ถ้าไม่มีผมก็มีใครฆ่าเขาได้นะเมื่อกี้ โอเค หยาดมาวะ รอเล่นสองนะครับ รอรอ เอาเฮ้ย ได้อยู่ สวยครับ เกมนำทำห้าวครับ โอเค เราปล่อยคลิปแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวสวย แต่ว่าเมื่อกี้เหยียบไม่โดนครับ ถอยก่อนแล้วกัน ไม่น่าไหวละ มาได้มาหนึ่ง โอเค ได้ยิงหนึ่ง ทีเดียวไอสัตว์ โอ้โห วัดใจเกินนะครับตอนนี้ เป็นไงทุกคนต่อให้ไม่รัดผมก็ฆ่าได้ เพราะผมคือคีร่าอันดับหนึ่งในโลกในจักรวาลสังกโลโลกธาตุนะครับ รวมกันเป็นหนึ่งนะครับ โอเค ผมวิ่งมาก่อนแล้วกัน โอเคครับผม เราไปไหนดีผมเปลี่ยนเป็นรองเท้าแล้วกันนะครับเพราะว่า เผื่อได้เป็นเอ่อได้ส่วนคีร่าไอ้วีล่านิดหน่อยนะครับ อันนี้ผมเอามาแก้ตัว กายภาพฝั่งเขานะครับ keera ก่อนสะท้อนนะครับ โอเค ฟอสกากับก่อนสะท้อนนะไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่นเซตนี้เลยนะ รอครับ แต่ครับเป็นไง แก้ยอนนะครับ แครี่เขาเป็นตัวเรียนนะ รอครับรอเข้ายอนนะ โอเค เออเฮ้ยสวย ตายครับอย่างนี้ไม่มีใครอยู่ผมอยู่ละเฮ้ยสวยสวย เวอร์ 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 สวยครับผมตีบนคิวอะ นี่ผมเข้าตีป้อมเลย ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ bye bye บอส map ของแท้ทุกคน